อรุณสวัสดิ์ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงเช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ เราจะใช้ไพ่สำรับนี้นะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ สามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครสนใจสมัครสมาชิกนะคะ มี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาท สมัครทาง YouTube แล้วแคปหลักฐานไปดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะคะ หรือใครนะคะ อยากจะสนับสนุนช่องด้วยการกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks ใต้คลิปด้านล่างก็ได้เช่นกันนะคะ ข้างๆปุ่มแชร์เนาะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่า ฉันรู้นะว่าฉันเองเป็นคนปากหนัก เป็นคนฟอร์มจัด อีโก้เยอะ มีความเป็นผู้นำสูง ไม่ยอมใครง่ายๆ ไม่ยอมเธอง่ายๆด้วย ที่ผ่านมา เธอเองก็พยายามเอาใจใส่ พยายามใส่ใจ แต่ฉันก็ไม่ไว้ใจเธอ หรือก็ไม่ยอมเปิดเผยความรู้สึกให้เธอรู้สักที เธอก็เลยรู้สึกสับสน ไม่แน่ใจว่าฉันรู้สึกอย่างไร เธอเองก็พยายามทำทุกอย่างให้ความสัมพันธ์มันดีแล้ว พยายามใส่ใจฉันเต็มที่แล้ว ทำทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่เธอจะทำได้ ฉันรู้นะว่าเธอชอบฉันมาก หลงใหลฉันมาก พยายามมากๆในความสัมพันธ์ จริงๆเธอก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ฉันเองก็ตกหลุมในเสน่ห์ของเธอเหมือนกัน แต่ฉันเองก็ยังไม่ไว้ใจที่จะเปิดใจให้ขนาดนั้น ดูเธอก็อาจจะรู้แหละว่าฉันดูมีกำแพง ดูมีระยะห่าง ฉันก็แค่รู้สึกกลัว แล้วไม่อยากรีบร้อน อยากให้ความสัมพันธ์ของเรามันค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไปกันเรื่อยๆ ดูใจกันไป เพราะว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่ฉันเองก็ยังไม่ได้รู้จากเธอมากพอ แล้วมันต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ และฉันเองก็เป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองค่อนข้างที่จะสูง และไม่ชอบใครบังคับด้วย ในความเป็นฉันมันอาจจะทำให้เธออึดอัด รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม รู้สึกว่าไม่ได้ถูกการมองเห็น ไม่ได้ถูกการใส่ใจ ฉันขอโทษนะ จริงๆฉันแค่ไม่อยากฝืนที่จะในการที่จะเป็นตัวเองอ่ะ ฉันอยากทำอะไรที่เป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ ในความรักไม่ได้แปลว่าไม่รักนะ จริงๆฉันก็มองว่าเธอน่าสนใจ เธอเป็นคนน่ารัก จริงๆก็อยากอยู่เคียงข้างเหมือนกัน แต่ฉันรู้สึกว่าฉันกลัว ฉันเองก็มีอดีตในเรื่องของความรักที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้ฉันเนี่ยกล้าเปิดใจให้เธอเลยเต็มที่อ่ะ ฉันก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่ ไม่สามารถที่จะเปิดใจยอมรับความรู้สึกของตัวเองนะตอนนี้ได้จริงๆ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่รักนะ แต่ฉันยังลืมเรื่องราวเก่าๆ อดีตเก่าๆ ความรักเก่าๆที่มันทำให้เจ็บปวดไม่ได้ ไม่ได้แปลว่าฉันยังจำคนคนนั้นอยู่ แต่มันมีบาดแผล ทุกการเสียใจมันมีบาดแผลซ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นฉันอาจจะดูดื้อดูเอาแต่ใจ แต่อยากให้เธอเข้าใจนะว่าฉันก็มีเหตุผลของฉัน ซึ่งมันอาจจะเป็นเหตุผลที่ดูไม่น่าฟัง แต่เชื่อฉันเถอะว่ามันคือเหตุผลนั้นจริงๆ เธอเองอ่ะเป็นคนที่มีคุณค่ามากๆนะ ไม่ใช่ว่าฉันไม่เห็นคุณค่าเธอ ฉันเห็นคุณค่าเธอมากๆ แล้วก็รู้ว่าเธอเองเป็นคนที่รักตัวเอง เธอมีความสุขกับการใช้ชีวิตของตัวเอง ฉันนี่แหละที่ไปดึงที่ทำให้เธอทุกข์ แต่เธอก็ยัง เข้มแข็ง และยังยืนหยัดด้วยตัวเองได้ เธอเป็นคนเก่งนะ ฉันชื่นชมเธอมากๆ ฉันรู้ว่าเธอรักฉันมากแค่ไหน ฉันก็กำลังเปิดใจเพื่อที่จะรักเธอเหมือนกัน อาจจะรักไปแล้วด้วยก็ได้ เพราะว่าจะบอกว่าไม่รู้สึกอะไรก็คงไม่เครียดและไม่ได้กลัวขนาดนี้ ฉันรู้สึกกับเธอไปแล้วล่ะ แล้วก็รู้สึกมากๆด้วย เพราะเธอคือแสงสว่าง คือกำลังใจ คือคนที่ทำให้ฉันเนี่ย ลุกขึ้นมา จากอดีตที่เจ็บปวด ทำให้ฉันเนี่ยมีรอยยิ้ม อีกครั้งหนึ่ง รู้สึกสดใสขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ทีเนี้ยฉันอยากจะบอกว่าฉันเองก็อยากใช้เวลาหรือรอให้ฉันเนี่ย มั่นใจ ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมั่นคงจริงๆ มันจะไม่ทำให้ฉันเจ็บปวดอีกก่อนได้ไหม ขอเวลาอีกสักพักหนึ่ง ฉันเชื่อว่า เวลามันจะทำให้ฉันเนี่ยกล้ามากขึ้น แต่ในตอนนี้ถ้าเธออยากจะทำอะไร อยากจะมีกิจกรรมของตัวเองหรือมีโลกส่วนตัวของตัวเองเธอก็ทำเต็มที่ได้เลย เดี๋ยวฉันพร้อมฉันจะเป็นคนเดินเข้าไป ในโลกของเธอในพื้นที่ของเธอ ฉันจะพยายามเองต่อจากนี้ อย่างที่บอกว่าไม่ได้มีว่าไม่ใช่ว่าไม่มีใจ มีใจแล้วเริ่มเปิดใจแล้ว แต่ขอเวลาอีกสักนิดนึง ซึ่งฉันก็ไม่สามารถบอกเธอได้ว่าอีกนิดเนี่ยคือนานแค่ไหน ก็เลยไม่อยากให้เธอทุกข์กับการเฝ้ารอ เพราะฉันก็เข้าใจหัวใจคนรอนะ แต่อยากให้เธอรู้ไว้ว่า เธอเอาชนะใจของฉันได้แล้ว เธอทำให้กำแพงในใจฉันเนี่ย มันทลายลงได้แล้ว เธอเป็นคนน่ารักนะ แล้วก็เป็นคนเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ฉันรู้สึกว่า ถ้าฉันจะต้องเริ่มต้นใหม่กับความรักจริงๆ ฉันก็อยากจะเริ่มต้นกับเธอนะ มันไม่มีใครที่ทำให้ฉันรู้สึกได้แบบเนี้ยมานานมากๆแล้ว เธอเก่งจริงๆแหละ ที่ทำให้หัวใจของฉันเนี่ย มันเปิดได้อีกครั้งหนึ่ง กลับมาเต้นได้อีกครั้งหนึ่ง และอยากมีความรักอีกครั้งหนึ่ง เธอเก่งจริงๆ ขอเวลาฉันหน่อยนะ ขอเวลาที่ฉันจะมอบความรักให้เธออย่างเต็ม 100% โดยไม่มีเงื่อนไข โดยไม่มีอะไรที่ดูเป็นอุปสรรคอีก ฉันก็อยากจะให้ความรักกับเธอเต็มที่ เหมือนที่เธอให้ความรักกับฉันเต็มที่เหมือนกัน รอหน่อยได้ไหม มันไม่นานเกินไป ฉันพูดจากความรู้สึกจริงๆนะ นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกรราศีตุลนะคะ ราศีเมษนะคะราศีเมถุนนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ราศีมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ราศีกรกฎนะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครอยากสมัครสมาชิกนะ มี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาท สมัครทาง YouTube แล้วแคปหลักฐานมาดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะคะ หรือใครอยากสนับสนุนช่องด้วยการกดคำว่าขอบคุณ หรือ Super Thanks นะคะ ข้างๆปุ่มแชร์นะคะ ใต้คลิปด้านล่าง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก็ได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้เพื่อนๆสมหวังในความรัก มีความสุขทุกคน วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย